นะครับ อันนี้คือไม่มี
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paikanurse ครับอยู่กับผมข้าวเจ้านะครับผมวันนี้นะฮะเรากำลังจะเดินทางไปฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับที่ศูนย์ Honda Bigwing Buriram นะครับหรือว่าบริษัท BRY Bigbike Buriram นั่นเองนะฮะซึ่งในการเดินทางไปเรียนรู้ครั้งนี้นะครับฟรีทุกอย่างนะครับทั้งหมดในคอร์สกันเลยทีเดียวนะฮะจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันฮะ
ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปเอ๊ะตอน
สำหรับในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับผมอยากมาฝึก basic course มากๆเลยนะครับเพราะว่า มันจะช่วยทำให้ผมนะครับขับขี่ได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับขับขี่ได้ปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับอย่าลืมนะครับเราจะต้องไม่ประมาทในทุกๆการขับขี่แล้วก็เช็ครถเช็คคนให้พร้อมนั่นเอง โอเคครับตอนนี้เราขับมาถึงศูนย์ ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ของ bigwing Buriram เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเช้านี้นะครับจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับภาคทฤษฎีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะพักทานข้าวแล้วช่วงบ่ายถึงจะเป็นภาคปฏิบัติกันนะครับ บ้า ทำไมพูดอย่างนั้น พี่น้าสวัสดีครับ โอเคถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
เบรกหน้าครับผมเพราะมันมีแรงกด นะครับ แรงกดทำให้รถหยุดได้มากกว่านะครับแต่เบรกหลังอ่ะพอเรากดปั๊บ น้ำหนักมันเทไปข้างหน้า พอมันเทไปข้างหน้าปั๊บมันก็ไม่มีแรงกดมันก็จะทำให้รถเราไหล ยาวกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้เราจะใช้เบรกหน้าเยอะกว่า นะครับ ถ้ายังไม่เก่งอาจจะ60 40แต่ถ้าเก่งๆแล้วอาจจะ70 30นะครับหรือบางทีหนักๆเลย80 20นะครับ ขนาดคลิกผม เบรกหน้าหมดเลย เบรกหลังเหลือเพียบ แทบจะไม่กดเลยครับเบรกหลัง นะครับก็จะมีจุดเบรกนะครับมันจะออกตัวตรงกรวยแดงนะครับแล้วก็มาเริ่มหยุดตรงกรวยแดงสีแดงนี้นะครับ แล้วก็นะครับมันจะรวมคอร์สไปเลย นะครับก็จะมี เข้าเลข8ข้างๆนะครับ แล้วก็ไปเข้า ฝั่งตัวสีเขียวฝั่งนู้นเห็นเนาะ ก็จะให้เราอ่ะขับซิกแซกสารล่อม นะครับ ก็คือหลบซ้ายหลบขวา นะครับ แล้วก็จะเข้าคอร์สอันเนี้ย ก็จะทำแบบเป็นตัวกัด ใช้กับรถด้วย มันจะเป็นอย่างไร นะครับ จะลองแบบไม่มี ABS ก่อน เอาเบรกหน้าเบรกหลัง นะครับ แล้วลองดูว่า ความต่างของมัน ระหว่างเบรกหน้ากับเบรกหลังมันเป็นอย่างไร นะครับ เอาความเร็วเท่าไหร่
อะไรนะ
เอาความเร็วเท่าไหร่ดี
สัก120ก่อน
120ครับ ถึงไหม
กำแพงอะถึงไหม
ความยาวของสนามมันถึงไหมกำแพงอ่ะ
เดี๋ยวเจาะกำแพงให้
อ่ะนะครับ ตัวที่สาธิตก็จะเป็นตัวธรรมดานะครับ CBR 150นะครับ มันจะไม่มี ABS เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้สาธิตแบบไม่มี ABS ก่อน
มี ราคายังไง
ยังเทสอยู่
นะครับ อันนี้คือไม่มี ABS เพราะฉะนั้นล้อล็อกแน่นอน แต่ของเราทุกคน โอ้ระดับ 500 มาหมดแล้วนะครับ ABS มีแน่นอน เพราะฉะนั้นตัวไหนที่มี ABS เรากระแทกเบรกได้เลยครับ ยังไงล็อกก็ไม่ล็อก แต่ถ้าไม่มีทำยังไง ประคองเบรกให้นิ่ง นะครับ เพราะมันถ้ามาล้อมันล็อกปั๊บ มันจะสะบัดทันที เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรา ต้องเบรกฉุกเฉินจริงๆนะครับ พยายาม ดันตัวเองไว้ พยายามแขนเนี่ยต้องตึง แต่ถ้าแขนเราหลวมปั๊บมันสะบัดปึ๊บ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 รถเราคว่ำทันทีเลย ต่อให้มี ABS ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเบรก ดันให้สุดเลย ครับ มันจะนิ่งกว่านะครับ
ต้องเข้ามาใน
ตบมือให้คุณเอหน่อยครับ โอเคนะครับ ก็ ถ้าเป็นเราล่ะ
สาธิตนะที่สาธิตไม่ต้องทำตามนะครับ
มีสาธิตนะครับ ไม่ต้องมาแบบนี้ครับ
เขาจะให้ทุกคนทำแบบนี้นะฮะ
มี ABS มันมีไหม
ปิด traction ไหมปิดไหมนี่ ไม่ได้สาธิตที่นี่เลยใช่ไหม
เผื่ออยาก burn ยาง burn ไปแล้ว
เอาเผา
traction มันระดับ เราปิด
ที่เข้าก็ได้เข้าหมด
เพราะมัน reset ใหม่เวลาเปิดใหม่
ใช่เมื่อกี้ปิดสวิตช์เนี่ย
เป็น 750 Hornet นะครับ ตัวใหม่2สูบ750
เสียงดีไหน ต้องตัวที่ตรงแบบเสียงสุดยอด
ขับ ไม่โอ้มันจะลอยเลย
แรง torque
ชอบคนนี้ แค่ขึ้น
เปิดล้อหลังได้
ไม่ลอยให้
ลูกสูบมันใหญ่ มีแค่2สูบแต่ลูกสูบมันใหญ่นะ
นี่เบรกธรรมดาแหละ
เอาเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่า
เครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุด
ให้มัน ABS ทำงานอ่ะ ABS ทำงาน ทีละล้อก็ได้
กำแพงกำแพง
อันนี้ใช้เบรกหน้าช่วยไม่งั้นกำแพงเพราะฉะนั้น
มันไม่พอ
ABS มันลั่นมันดีแต่มันก็บวกด้วยระยะทางมันจะยาวขึ้นแต่ถ้าเรา เร็วกว่า ABS นะครับก็คือเบรกยังไงก็ได้ไม่ให้ ABS ทำงาน มันก็จะสั้นลง
แล้วทีนี้เร็วกว่าเอไม่ได้
เพราะ ABS มันจะปล่อยจะปล่อยจะปล่อยนะ
งานเห็นไหม
อันเนี้ยเร็วกว่า ABS ก็ ADA ครับ
คือทุกคนต้องทำแบบเมื่อกี้นะไม่งั้นไม่ได้ประกาศนียบัตร
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาแล้ว
จะได้เปลี่ยนรถใหม่ไหมครับรถเพิ่งนำเข้า
ผมยังอยู่หลังโรงพยาบาลอยู่
จะได้เปลี่ยนรถ
เฮ้ยรถนำเข้า ระยะมันก็จะเพิ่มเขาเรียกว่า ระยะมันก็จะลดลงมานะครับทีเนี้ย ถ้าใครสังเกตดีๆครูเอไม่ได้กำคลัตช์ ตอนขณะเบรกเพราะฉะนั้นมันจะมี
ใช้เครื่อง
เขาเรียก engine brake ช่วยขึ้นมาด้วย
เราจะไปกำคลัตช์ตอนรถใช้งาน
นี่เป็นคอร์สนะครับ
เอาแบบไม่ต้องหยุดครับครูเอไหลเลยครับ
นี่เลข8นะครับ ก็ u-turn
สู้ๆนะพี่650
สลาลม เราก็ไปช้าๆก่อนแล้วกัน นี่ สลาลมเสร็จ ก็โค้งมา กรวยแดง u-turn ซ้าย u-turn ขวา แล้วก็เข้านี่เป็นตัวแซบ โอเคฮะเสร็จแล้ว โอเค
นั้นตรงไหนที่มันต้องช้าเราก็จะใช้ leanout นะครับ
นี่เขาเรียกว่าการ
ต่อไป
เลี้ยวรถแบบ lean out นะฮะ
with ครับ คนกับรถไปด้วยกัน
อันนี้ lean with นะครับ
นะครับก็คือตรงเนี้ย โค้งๆอย่างเงี้ย ก็จะใช้ส่วนใหญ่จะเป็น
ก็เหนื่อยมาก
leanwith เพราะฉะนั้นความเร็วจะอยู่ระดับกลางๆนะครับ ต่อไป in ก็แบบนักแข่งเลยครับในสนามก็คือ ความเร็วมันค่อนข้างสูง
lean in ก็ เข่าเช็ดพื้นนะครับ
เราจะมีการหมุนรถ นะครับ เพราะฉะนั้น
out with in นะฮะทุกคน out with in นอก กลางแล้วก็เท
สงสารคนแก่เลยเถอะ
โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเทสกัน ต้องคุมคันเร่งให้ได้นะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะ ครูฝึกเขาจะพานำก่อนนะฮะ มีพี่ๆจากสาย24มาเชียร์ด้วยนะทุกคน เมื่อกี้แอบเอาขาลงนิดนึงนะ โคตรเมื่อยมือเลยทุกคน
ลบหาไปโรงเลยแล้ว ครับตัดเครื่องพักก่อนก็ได้ครับ แนะนำให้ใช้เบรกหน้า เพราะว่าเบรกหน้าจะหยุดสั้นกว่า ค่อยๆดึงเอา ต้องรีบความเร็วสัก50นะ เดี๋ยว1 2 3เลี้ยงไป ตัวยางแรกเริ่มเบรก พร้อม
เออ แต่เมื่อกี้จังหวะเบรกยังมีก้มตัวนิดนึงใช่ปะให้เราลองดันตัวเองขึ้น
โอเคครับ
สักหน่อย แล้วเราจะเบรกดีกว่าเดิม มันจะคุมได้ง่ายกว่า
โอเคขอบคุณ
พอเร่งมาก็อยู่ท่านี้โอเค แต่เวลาจะเบรกปุ๊บ
ดันตัวขึ้น
ได้
โอเคขอบคุณครับอาจารย์
ลองใหม่
อ่ะไปเล่นต่อทุกคน
ใช้เบรกหน้าอย่างเดียว1 2 3เลี้ยงไปครับพอถึงตัวยาง ค่อยๆค่อยๆดึงใช้เบรกหน้าอย่างเดียวค่อยๆดึง พอรถจะหยุดกำคลัตช์กันดับ ไม่จำเป็นต้องเร็วเอาจังหวะก่อนค่อยๆดึงเพราะว่าเบรกหน้าหยุดสั้นกว่าเบรกหลัง
ไปสถานีเบรกอีกรอบหนึ่งนะทุกคน
ไปครับ
โอ้ยกำคัดช้านิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวโอ้โห สวยแล้วจังหวะที่อ่ะโอเค
โอเคครับ
คัดไว้ ครับพี่ลองใช้4 นิ้วดูลองเช็คประสิทธิภาพของเบรกดูว่าเบรกจะหลุดแบบ นั้นมาให้ถึงลงมาให้ถึงเลยเพราะว่าถ้าเบรกจริงๆมันไม่ถึงโค้งนู่นหรอกลองมาให้ถึงตัวยางแดงก่อนแล้วลองใช้เบรกดูว่ามันจะหลุดไหม
โอเค ขอบคุณครับ โอเคนะฮะทุกคน ขับเล่นนะทุกคนได้ชินมือนะ จริงเมื่อกี้ผมแอบกำคลัตช์นะทุกคน <laughs> ตอนเบรกอะผมลืมเผลอตัวนะปกติไม่กำด้วยนะแต่เมื่อกี้แบบ ไม่ได้กลัวเลยหรือกลัวอะไรนะแต่ว่าเอ้ยเสียงท่อมันดังว่ะกำคลัตช์ดีกว่า <laughs> ซึ่งจริงอยากบอกว่ามึงไม่ต้องห่วงเขามึงห่วงตัวมึงนี่แหละ <laughs> ลองใช้เกียร์หนึ่งเล่นดูนะแต่เกียร์หนึ่ง leanout วับ วับวับ อีกรอบนะทุกคน มาลุยกัน เลย
พอเราเปลี่ยนเกียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เอาเท้าอยู่ข้างบนนี้ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเอาขาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนคันเกียร์ เพราะว่าบางทีเวลา
ไปดันขึ้นเลย ไหลครับพยายามเอาขาซ้ายลงพยายามเอาขาซ้ายลง
ขอบคุณครับ จะแหก ตอนนี้ทุกคนฮะ เหงื่อได้เรียกได้ว่า ไหลเป็นน้ำเลยทีเดียว เปียกหมดนะฮะตอนนี้ <laughs> แต่สนุกมากนะทุกคนมีคอร์สอย่างเงี้ยแนะนำทุกคนนะมาฮะทุกคนมากัน สนุกมาก คือมันได้เพิ่มทักษะแล้วก็ความมั่นใจในการขับขี่จริงๆนะ อันนี้อยากให้มาผมไม่ว่าเป็น ของยี่ห้อไหนก็ตามนะ มาฮะ ไปเรียนกัน โอเคครับผมนะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการฝึก basic course ครั้งแรก นะครับซึ่งมันทำให้ผมเพิ่มความมั่นใจนะครับแล้วก็ ฝึกทักษะต่างๆนะครับ ที่เราเคยเรียนรู้มาแล้ว และก็ยังไม่ได้เรียนรู้ต่างๆ มากมายนะครับ คอร์สนี้ถือว่าเป็นคอร์สที่แบบ เยี่ยมเลยนะครับทำให้ผมมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยนะฮะ นะครับต้องขอบคุณนะครับ บริษัท BRY Big Bike บุรีรัมย์จำกัดนะครับ แล้วก็ หรือว่า bigwingburiram นั่นเองต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะครับผมในให้เรา ได้มาเรียนรู้กับ Basic Course ในครั้งนี้นะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ติดตามเรามาถึงปัจจุบันนี้นะครับ และเราก็ จะเดินหน้านำความบันเทิงนำความสุข แล้วก็ทริปเรียนรู้ดีๆ อย่างนี้นะครับ มาให้กับทุกคนอีกแน่นอนครับ โอเคฮะ งั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ